นี่ ตอนนี้ผมได้ตัวนี้มาครอบครองนะครับ นั่นก็คือไฮเปอร์ ไฮเปอร์ ไฮเปอร์ตัวที่ damage โคตรแรงโคตรปั่น โคตรอันตราย เดี๋ยวผมวันคลิปนี้ไม่ได้แจกนะฮะ สิ่งที่ผมแลกไปก็น่าจะเป็นคนนี้ใช่ไหม อ๋ออันนี้หนูท่อแลกกับอันนี้ที่เป็นลายเซ็นนะสองตัวแล้วก็8,000 gem ตอนแรกผมแลกกับหนูท่อที่เป็นลาย ผมแลกกับหนูท่อดิ แล้วก็ได้สองสามตัวนี้มาแล้วก็8,000 gem อันเนี้ยผมคิดว่าคุ้มอยู่แล้ว เพราะว่า แล้วก็คนต่อไปก็คือคนนี้ นี่10,000 gem ได้มาจากไหนได้จากการขายตัวหนึ่งครับ ที่โคตรขาดทุนแล้วก็สองลายเซ็นตัวนี้ฮะแลกกับไฮเปอร์ไม่มีลายเซ็นคุ้มไหมครับอย่างเงี้ย ถ้าคุ้มครับ คอมเมนต์มาเลย ถ้าไม่คุ้มก็คอมเมนต์มาอีกทีนึงเลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่ไปเล่น Endless Mode นะฮะ แต่ผมใช้แค่ทีมนี้แล้วกัน ไม่มีดีเจไม่มีดีเจ ดีเจ ดีเจดีเจไม่ขายตรงนี้แล้วอะ่ะ เออ มันมี rank Endless ด้วยเหรอตอนนี้ Endless rank ของผมครับ ก็อยู่ที่ rank 4แล้ว เดี๋ยว rank 5ผมก็จะได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปลง Endless Mode กัน ว่าผมจะผ่านไหม ดูดิครับ เนี่ย เล่นท่าเนี้ย <laughs> กูจะบ้าตาย แม่งผ่านได้เท่านี้เนี่ย กูแม่งจะบ้าตายดิ ถ้าใครมันอยากเล่นกับกูเนี่ย ไม่อยากเล่น ถ้าเกิดใครครับที่ยังดูคลิปนี้นะฮะ ก็รู้ไว้เลยนะคะ ว่าผมนั้นเป็นคนที่ไม่อยากเล่นกับใครอยู่แล้ว มา เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เกมหมดเลยแล้วกัน มาครับ เรียบ เรียบรอ มาฮะ เดี๋ยวผมวางไอ้เจ้าซานท่าไปก่อนนะฮะหาหนึ่งตัว แล้วก็วางไปเออเน็ตกู เน็ตช่วงนี้เน็ตของใครเป็นอะไร เน็ตของใครเป็นเหมือนผมบ้างครับ เน็ตผมเนี่ยเป็นทุกวันเลย มักจะ lag คลิปนี้ผมจะทำให้เสียงดังนะคะ เพราะว่าเขาเห็นในคลิปของคนคนนี้ครับ กาชาปอน กาชาปอนซีซ่าแคสเทลอะไรแบบนี้ฮะเขาจะเสียงดังกัน เขาจะพูดเสียงดังกัน เพราะว่าเพื่อยอดวิวครับ ใช่ครับ เพื่อยอดวิวของพวกเขานะฮะ ผมก็เลยอยากลองทำมั่ง แต่ว่าไม่รู้ว่าเสียงกูจะดังหรือเปล่า เพราะว่าไม่อยากให้คนดูรบกวนแล้วก็ด่าครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวไฮเปอร์นะตอนที่ ผมนั้น อัพเลเปคอนกับมิวิ่งตันนะฮะ เดี๋ยวผม มา ลิฟมาเรียบร้อย แล้วก็อัปเกรดไปทีหนึ่ง ซานต้า เหรอ มาเดี๋ยวผมตัดตอนที่ ตัวตัน แล้วกันนะ เดี๋ยวผมอัปเกรดเลเปคอนเป็นเลเวล3นะ ผมคิดว่าเลเวล
คุณพวงเล่นเกมแล้วเหรอ
3ก็น่าจะดี
ได้เวลานอนแล้วนะ
แน่นอน
ทำคลิปทำคลิป
ถ้าเป็นเลเวล3แล้วก็น่าจะดีใช่ไหม จุ๊บอ่ะ เลเวล3แล้วเดี๋ยวอัปเกรดซานต้าต่อ เดี๋ยว wave หน้าเดี๋ยว อัปเกรดไป
พ่อพร้อมแล้วนะ
เลปเปคอนตัวแรกครับอัปเกรดตันเรียบร้อยแล้วฮะได้ไป 4,000 ระยะ 55 คูณ 02 แล้วผมมามิวิ่งต่อแล้วกัน ปึ๊บ วางข้างๆเลย วางไว้ข้างๆแล้วก็อัปเกรดซานตราไปนิดนึง ไม่รู้วงมันจะถึงหรือเปล่าตัวเนี้ย วงไม่รู้ถึงหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าวงมันจะถึงหรือเปล่า เพราะอัปเกรดอันอะ
อย่างนี้จบครับ
อันเลเวลนี้ก็น่าจะถึง แต่บอสฮีฮีก็จะมาละ มา บอสฮีฮี นี่บอสฮีฮี สบาย อันนี้สบาย ยังไงก็สบายฮะ เดี๋ยวโอเค ไปกันต่อ โอเคนะฮะ
ที่
มิววิ่งอัปเกรดตันเรียบร้อยแล้วฮะ damage 3,000 ระยะ 45 อันนี้ถูก buff อันนี้ระยะมันถูก buff ซึ่งระยะของมันคือ 45 คูณ 02 ครับ โอเคซานต้าก็เลเวล3ก่อนนะฮะ ซานต้าไม่ใช่ดิซานต้ามันเลเวล3แล้วนะฮะ แล้วก็อีก2ตัวนะฮะก็จะ น่าจะอัปเกรดตัน ได้นะฮะใน wave ที่น่าประมาณ30อะ30ก็น่าจะตันแล้วใช่ไหม ใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะไป wave ที่30อะ ผม ผมจะแบบ ลอง ถ้าเกิดคุณอยากเห็น stat ของไฮเปอร์นะฮะ ผมให้ดูเลยนะฮะ มาดูว่ามันจะอัปเกรดเท่าไหร่ เพราะจำไม่ได้แล้วว่ามาอัปเกรดเท่าไหร่วะ ไม่รู้นะฮะ มา ไฮเปอร์นะฮะ อยากเห็นการวางแล้ว เรียบร้อยนะฮะ damage 2,500 ระยะ 25 cooldown 1 วิเฮ้ยก็เร็วอยู่นะ1 วิอัปเกรดขั้นแรกครับ 4,000อ๋อ ก็จะมีปืนใช่ไหมครับไอ้เนี้ย มันก็จะมีปืนขึ้นมาใช่ไหม โอ้ก็ถึงว่าดีจริงๆนะไอ้ตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องวางตอกตูดไว้ 5 ตัว เพื่อให้มันนั้นทำ damage ได้ดี โอ้ยแม่ง วางแม่งก็ไม่ได้เนี่ย มีวิ่งมันบังอ่ะ hitbox แม่ง ลบมันก่อนเลย อย่างแรก ไอ Leprechaun แม่งก็บัง ลบมันก่อนเลย อย่างแรก เฮ้ยแม่ง โมโหว่ะ พูดเล่นไม่ได้โมโหหรอก มาเดี๋ยวผมวางต่อเดี๋ยวผมวางใหม่ ผมวางมันใหม่ มา ปุ๊บมาด้วย เอ้าทำไมมันมาไปตรงเนี้ย ไม่ต้องไปสนใจมั้ง โอเคกูอยู่ skip wave ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็วางตรงนี้สัก หนึ่งตัว เฮ้ยมันจะหลุดไหมเนี่ยมันจะหลุดไหม เฮ้ยมันจะหลุดไหมเนี่ย อย่าหลุดนะถ้าหลุดคือจบ โอเคไม่จบ ฮะ มา น่าจะต้องวาง ไฮเปอร์ให้ครบก่อนอะ มา ถ้าไฮเปอร์ตัวนี้มัน ยังไม่พอไหวก็ น่าจะยัง พอได้มั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แอสโทมันยังอัปเกรดไม่ตันเลย ต้องเอาเกรดให้ตันก่อนนะ แอสโทร อัปเกรดมาสักขั้นหนึ่งไหม สักขั้นหนึ่งก็ damage เยอะนะ ต้องอัปเกรดแอสโทรก่อนดิอัปเกรดไปอัปเกรดไปก่อน เพื่อความชัวร์ แม่งไม่ชัวร์แล้ว อาราเวงของแท้แล้ว แอสโทรต้องรอให้มี slow ก่อน อย่างแรกมา ตอนนี้นะฮะแอสโทรมันก็ slow ได้แล้วนะฮะตอนนี้ ก็น่าจะประมาณก็น่าจะสบายแล้วใช่ไหม มั้งนะ เพราะผมไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้จริงๆนะว่ามันจะสบายเดี๋ยวว่ามันจะแย่ลงหรือเปล่า อ่ะอัปเกรดไปขั้นที่2ครับเลเวล4 damage 14,000ระยะ45 cooldown 0.4ก็ยังช้าอยู่ดีนะ cooldown อ่ะ อีกขั้นนึงก็น่าจะได้อีกขั้นนึงก็น่าจะแบบ ตึงแล้วใช่ไหม อีกขั้นหนึ่งอ่ะ มาขั้นนี้ ก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ขั้นสุดท้ายก็น่าจะเก่งแล้ว โอ้โห ไฮเปอร์ตัวนี้มันชอบหลับอ่ะ วงถึงไหมเนี่ย วงมันจะถึงไหมเนี่ย ถามจริง ถามจริงวงมันจะถึงไหม ขอบอกหน่อยครับ วงมันจะถึงไหม ขอถามหน่อย ผมคิดว่าวงน่าจะไม่ถึงมั้ง ดูจากทรงและทรงน่าจะ ทรงผมน่าจะ ทรงผมของคุณน่าจะไม่ถึงนะครับคุณต้องไปเปลี่ยนทรงผมก่อนแล้ว นี่กูพูดเรื่องอะไรเนี่ย ฮะอัปเกรดตันแล้วนะฮะ ไฮเปอร์ร่างนี้อัปเกรดตันจะโหดมาก เดี๋ยวผมอัพไฮเปอร์อีกตัวหนึ่งก็น่าจะได้แล้วใช่ไหม มา อัปเกรดไปโอ้หลับ ไฮเปอร์หลับ เฮ้ย มึงจะพยายามให้ไฮเปอร์ตัวนี้หลับใช่ไหม ได้เดี๋ยวมึงเจอลูกซองมรณะแน่ ชาติหน้าเดี๋ยวเจอลูกซองมรณะ เพราะบ้านผมมี ผู้เล่น พูดเป็นงั้นแหละ มาไอโพลิสตัวนี้มันจะเป็นอมตะตอนไหน แต่ผมว่าไม่เป็นอมตะหรอก มา เข้าเรื่องกันต่อครับ เข้าเรื่องมัน ยาอ่อน ไปเข้าเรื่องปัญญาใหม่ครับ เฮ้ยมันอัปเกรดถึงไหมไฮเปอร์ตัวเนี้ย นะ น่าจะพอได้แล้วล่ะ ไฮเปอร์ พวกเนี้ยเดี๋ยววางตรงจุดดินก่อนเดี๋ยว damage มันจะไม่พอ ก็วางจุดตรงนี้ มา Yes yes bomb bomb yes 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 D B D C B dom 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 G B D D D C B dom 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 D B D D B dom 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 yes yes dom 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 yes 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 ของจีนบวมเลย แม่ง <laughs> บอมบอมเย็ดเย็ด บวมจริงๆบวมจริงๆเลย ไปสโลตรงนั้นก่อนนะมึงบอมบอมเย็ดเย็ด ตอนนี้ไฮเปอร์อัปเกรดตันไป2ตัวแล้ว ผมอัปเกรด อีกตัวหนึ่ง ก็น่าจะได้แล้วใช่ไหม ไฮเปอร์ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ เหมาะกับที่มีนะเพราะว่ามันผ่าน Nightmare ได้มันผ่าน อะไรได้หมดเลย เป็น Red Mode เนี่ยมันก็ถึง wave 100ได้อย่าง ง่ายๆเลยนะฮะ ก็จะเป็นตัวละครที่ดีมากๆแต่ก็ ตอนนี้ก็น่าจะเป็น Titan Clockman ไปแล้วอะอัปเกรด Titan Clockman นะครับ ตอนนี้น่าจะกลายเป็นมันไปแล้วอะ จะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ เพราะว่า wave ที่140มันจะยากใช่ไหมแล้วคือเราไม่มีวันถึงไง มันก็เลย จะพิเรนไงก็เลย ไม่มีใครใช้ไฮเปอร์แล้ว ไฮเปอร์ พออัปเกรด Titan Clockman มา มันก็จะ คนที่เป็นผู้เล่นเก่าก็จะไม่ใช้มันแล้ว เพราะมันมีตัวที่ดีกว่าแล้ว ใช่มันเป็นการพูดถึงเฉยๆครับ ไม่มีอะไรเกี่ยวหรอก มา อัปเกรดขั้นนี้ก็น่าจะ พอสู้ได้แหละ จุดที่ละลายเลือดเร็วสุดก็น่าจะมีแค่ตรงนี้ ทำไมไฮเปอร์ตัวนี้มันอยู่ใกล้จัง ไฮเปอร์ตัวนี้ก็ต้องจัดการตัวที่แข็งแกร่งสุดก่อน เพราะว่าเพื่อให้ มีความ กระตือรือร้นที่ดีแน่ๆเลย ทุกคนครับผมเดินไม่ได้เอา เมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้ผมเดินไม่ได้ น่าจะเป็นปัญหา แน่นอนเลยเมื่อกี้ผมเดินไม่ได้ครับคนก็ต้องเชื่อผมดิ ผมเดินไม่ได้จริง คือผมเป็นอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ ก็คือแบบ แล้วพอแบบ เสร็จนะคะผมก็ อันนี้บอกนะคะว่าผมเดินไม่ได้เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ไฮเปอร์ฮะก็ยัง น่าจะผ่านง่ายนะฮะเพราะมันเป็นตัวที่เก่งมาก ถึงผู้เล่นเก่าอาจจะไม่เคยมีใครใช้ละ แต่ก็ผู้เล่นใหม่ก็ยังมีคนต้องการมันอยู่ มา ครับเดี๋ยวไปข้ามเรื่องกันต่ออากีบีดอมดอมดอมน้ำเมอเย็ดเย็ดเย็ดซีดอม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  ดีกีดีบีดอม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 กีบีดีวีดีดอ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 กอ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 อ่ะเหลือไฮเปอร์อีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเลิกสีเวฟเลยแล้วกันนะ วางนี่เป็นข้อนน่าจะดีเอ้ย ไอ้กลิชไอ้กลิช ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ได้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 แบบนี้ มันไม่ได้ โอเค เลิกเว็บที่75เลยแล้วกันนะฮะ น่าจะแบบ ไม่ไหวแล้ว น่าจะ มาวันนี้ก็ เหลืออีกหลายตัวที่ ยังอัพไม่เต็ม มา เดี๋ยวมาอัพ ต่อ เลย ไอ้บอสไก่มันมาแล้ว ครับทุกคน บอสไก่ โอ้อัปเกรดไม่ทัน ตรงนี้ ไหวไหมเนี่ย บอสไก่ บอสไก่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกิน KFC ไม่เลยวันอาทิตย์กิน KFC แน่นอน เดี๋ยวฉันเอานายไปเป็นไก่ทอดไก่ทอดคือไก่ทอดเกลือเลยแหละ รวมมาเป็นไข่ไก่ทอดย่าง สด ย่างแบบสดเลย มา มา เกรดไปต่อเลยไฮเปอร์ นี้ แถวนี้ผมจะ สุดๆเอาไว้เลย สองสามตัวก็น่าจะจัดการพวกบอสที่แข็งแกร่งได้ อีกหลายตัวก็จัดการตัวแรกไป เพราะไฮเปอร์มันตีแบบ ตีเร็วตีแรง ตีแรงระยะก็ถือว่าใช้งานได้ระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวผมวาง แอสโตรอีกสักตัวแล้วกันเพราะว่า แอสโตรตัวนึงมันก็ไม่เพราะว่าตัวนึงมันก็ไม่ไหวไง ตัวนึงมันทำงานหนักอะ ผมว่าแอสโตรไป มา ลองดูเว้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้ละ ปรับก่อนเลยปรับก่อนปรับก่อน อันนี้มันจะไม่ได้ละ เหลือแค่2เลเวล ก็จะได้แอสโทรอีกตัวหนึ่งละ ต้องเอาขอเป็นตัวที่แข็งแกร่งสุดแล้วกัน จะได้แบบพออัปเกรดแต่ละจะได้ slow ไง ซึ่งเป็นอะไรที่ สุดยอดมาก เลย เลเวลที่80แล้วนะ มา เฮ้ยอ่ะ ใกล้จะได้แล้วนะ คลิปนี้ยาวสัก1 ชั่วโมงได้ไหมเนี่ย แม่งนาน ดูดิครึ่งชั่วโมง80เวลที่80แล้วอะครับ ก็ถือว่ายังไปง่ายๆอยู่นะ เดี๋ยว ผมไป skip เวลนิดนึงเพราะว่าผมต้องการที่จะ อัปเกรดไง มา เรียบร้อยนะ ครับโอ้โห slow ได้ละ slow ได้2ตัว บอสนี้มาละ ไม่รู้ไหวหรือเปล่า ตอนเนี้ย ผมว่าน่าจะไหวอยู่มั้ง เพราะไฮเปอร์มัน damage แรงไง ผมคิดว่าน่าจะไหว นี่เสียงเบาแล้ว ดูเวลาสิครับ4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 10เสียงมันก็ต้องเบาครับ ถ้าคลิปนี้ลงไปนะคะก็จะ FC คนนั้นอาจจะพูดว่า โอ้พี่ โอ้พี่คลิปพี่ตอนทำไมยาวจังเลยแบบนี้แน่นอนครับ FC คน FC โอ้โหดูดิ ไอ้บอส ไอ้ เจ้ากิชไอ้บอสกิจมันจะมาละ ไอ้บอสกิจมันจะตายแล้ว ชีพและ ชีพและ ชีพและเรียบร้อยแล้วชีพและ ชิบหายแล้ว สนใจกูนิด สนใจกูนิดหน่อยพวกมึงอะ เฮ้ยไม่นะไม่นะไม่นะ โอเคมันหยุดในการสตาร์ทของเมลวี่พอดี เกือบชิป เกือบชิปแล้ว เกือบชิปแต่ เกือบหลับไม่ใช่ดิเกือบชิปแต่กลับมาได้ <laughs> เกือบชิปแต่กลับมาได้ มา ไปกันต่อเลย ไปต่อไป เนี่ย เนาะ ไฮเปอร์พวกนี้ก็เหลืออีก ถ้าของอัพนี้ตันก็เหลืออีก4ตัวที่ยังไม่ตัน แต่ตังมันจะพอหรือเปล่าอ่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอะนะ ไฮเปอร์พวกนี้ มันน่าจะอัปเกรดตังได้แหละ ถ้าเกิดเราประสานมันดีๆอ่ะ มา ตัวที่8 5เป็นบอสเทอร์กี้ใช่ไหม แล้ว คลิปนี้มัน น่าจะ ยาวแค่ไหนเนี่ย ขอตัดไปช่วงคลิปแล้วกัน โอ้ทุกคนครับ โคตร โคตรโคตรง่ายเลยครับทุกคน เนี่ยง่ายก็บ้าแล้วครับแม่ง โผล่มา แม่งโผล่มาเป็นกองเลย โอ้โห ไฮเปอร์ไม่อัพแพงด้วยใช่ไหมเนี่ย มันก็เลยโผล่มาเป็นกองเนี่ย แต่บอสวาเลนไทน์มันติดบั๊กแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรโคตรจะเยี่ยมมากเลยนะฮะ อ้าว หรือว่าติดบั๊ก ไม่ใช่ ติดไข่ <laughs> ไข่ นึกว่ามันติดบั๊กไง ที่ไหนได้มันติดไข่ เล็งมัน ผมเล็งที่บอสไป ผมเล็งตัวที่แข็งแกร่งที่สุดไป สี่ตัวเลยนะฮะ เพื่อให้ มันนั้นสมดุลครับ ต่อเวลาที่ขึ้นมาซึ่ง บอสวาเลนไทน์ ใกล้มันจะถึงอยู่แล้วเนี่ย ทำไมรู้สึกว่า ทำไม บอสวาเลนไทน์ถึงกากนะแต่เป็นบอสที่น่าสงสารสุดแล้วครับเพราะว่ามันนั้น เป็นอย่างนี้ครับ คือมันนะครับติดบั๊กง่ายมาก มันเป็นบอสที่น่าสงสารมาก ติดบั๊กก็ง่ายนะฮะ ถือว่าเป็นบอสที่ น่าสงสาร ติดบั๊กง่าย แถม เคล็ดเยอะอีกด้วยเพราะตัวมันหนัก อันนี้เขาแก้ยังไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาแก้หรือยังแต่ผมว่าเขาน่าจะแก้แล้วใช่ไหม แก้เรื่องว่าบอสวาเลนไทน์ติดบั๊กอะ เพราะผม ดูจากคลิปนี้ดิมันยังไม่ขยับเลยครับ มันยังไม่ยืนนิ่งเลยครับ โอ้โห น่าจะแก้แล้วใช่ไหม การติดบั๊กของมันอะ อ๋อนี่ไงวงหอยมันวิ่งมาถึงแล้วก็รู้ว่ามันไม่ถึงอะ นี่แหละได้มันถึง ครับทุกคน ก็ถือว่าตัวละคร ไฮเปอร์ นี่แบกดีมากเลยนะเนี่ย เป็นตัวละครที่โหดมาก สมควรให้มีนะฮะแต่ว่า ทุกคนที่ดูในคลิปนี้ เขาจะมีหรือเปล่าแต่ผมรู้ว่าคุณจะมีอะไร คุณจะมีความรักไง ใช่ครับคุณจะมีความรักครับ ตอนนี้นะฮะ ผมน่าจะแบบ The best เลยใช่ไหมเนี่ย ถ้าเกิดผม skip wave อะ โอ้ skip ไปหน่อยแล้วกัน เพื่อความออกไม่พออีก จะ The best ไหมเนี่ย The best เพราะว่าไม่ต้องทำอะไร ขาดอีก2ตัวนะฮะก็จะแบบ ผ่านได้แล้วใช่ไหม ใช่ครับ รอก่อนนะถ้าเกิดถึงเว็บร้อยก็ จะถึงเลยนะฮะ ผมคิดว่า ไฮเปอร์วางนี้น่าจะคุ้มนะคะเพราะว่าถ้าวางตรงนี้แล้วมันจะถึงวงตรงนี้ครับถึงวงมันจะไม่ถึงตรงนี้ก็จริงแต่ว่า ก็ถือว่าถึงอยู่นะฮะ ถ้าเกิดตัวนึงมันถึงเนี่ยไฮเปอร์ก็จะสามารถจัดการได้ใช่ไหมครับ ดูดิ skip wave ดีไหมเนี่ย เอาไงดี skip wave หรือว่ารอก่อน wave 1เพื่อเวลา โอเค แล้วต่อไปจะไม่ skip ละ <laughs> ใช่ครับแล้วต่อไปคงไม่ skip ละ อันนี้น่าจะ โอ้โห ดูดิ damage ก็แรงแรง แรงจริงไฮเปอร์ถือว่าใช้งานดีมากๆเลยนะฮะ วายวายวายและวายและ ถ้าเกิดอย่างเงี้ย GG แน่นอนกูอะ ถ้าอย่างนั้นกูต้อง GG อะ มาเลย มาแล้ว GG เลยกู GG GG ครับ โอ้อุตส่าห์เล่นมาตั้งนาน GG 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 อ่ะ GG ครับ ถ้ามันจะ GG ขนาดนี้เนี่ย ขอไปดู rank หน่อยนะ เพราะว่า rank ได้เท่าไหร่แล้ว ได้มา 1,100 อ่ะ ได้ จะขึ้น rank นี้ได้ยัง โอ้ ขาดแค่ 1,200 เอง โอ้โถเอ้ย ขาดแค่ 1,200 ก็จะได้อันนี้ละ เนี่ย อันนี้ครับ คลิปนี้ก็คือ GG ครับ GG Easy Boy ครับ เดี๋ยวผมขอไปสุ่มสัก roll หนึ่งหน่อย เผื่อได้อะไรดีๆต่อเขาบ้าง มีเม็กเหรอ เม็กกับเม็ก มิสคาเมล่าเมนก็ดีมั้ง อันนี้มีเลือดทีวีด้วย สุ่มไปแค่ครั้งเดียว พอนะ ไม่สุ่มอีก <laughs> รอบแรกเกลือ รอบแรกเกลือ เอาคาเมล่าแมนเก็บไว้ดีกว่า อ่ะ รอบที่สองก็เกลือ รอบที่สามเกลือล้วน รอบที่สี่เกลือ เกลือจริงๆ เกลือรอบ เกลือจริงๆกู โอเค